สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันดีวันที่ 13 วันสงกรานต์ พวกเรานะคะ รวมตัวกันทำบุญตอนเช้าแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จะเป็นการรดน้ำดำหัวของผู้สูงอายุแล้วก็มีกิจกรรมการแช่เท้า ด้วยสมุนไพรแล้วก็มีการ เจาะเลือดนะคะ ตรวจสุขภาพเบาหวานความดันไขมันนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆบรรยากาศแบบนี้เลยแล้วก็พวกเราก็จะมีกิจกรรมในการรำสามสอนะคะของ ผู้สูงอายุไทยบวรนะคะ ขออภัยนะคะผู้สูงอายุพลังบวร ก็จะประมาณนี้บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะไปชมบรรยากาศ ช่วง ที่ก่อนที่จะ แสดงรำ กันนะคะก็นางรำแต่ละคนก็ แต่งตัวเป็นใส่โจงกระเบนเสื้อลายดอกนะคะเข้ากับบรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์นะคะก็สวยงาม ส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะรวมถึงพี่จอยด้วยนะคะก็จะร่วมกิจกรรมแบบนี้เลยนะคะ เบื้องหลังของความวุ่นวายในการ ที่เราจะ ได้ออกมาแสดง แล้วก็ มีความสุข กับเทศกาลแบบนี้นะคะนำโดยท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาล อำเภอโพธิ์ทะเลแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลนะคะ ที่ จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับผู้สูงอายุนะคะวันนี้ก็เป็นความสุขของผู้สูงอายุมากๆเลยนะคะ ก็ไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ
ใครมาไปไหนอะ
มาทำอะไรคะ วันนี้ปีใหม่ วันสงกรานต์มาทำอะไรคะคุณใจหยดจ๋า
มาเที่ยวค่ะมาลำมาช่วยเอาลำหนัก
อ๋อมาลำหน้าหลวงพ่ออูนะคะวันนี้เป็นวันพิเศษของพวกเรานะคะ วันนี้สัมภาษณ์คนสวยนะคะหัวหน้าคณะของเรา วันนี้เราจะมาลำ เขาเรียกว่าลำถวายหลวงพ่ออูนะคะหลวงพ่ออูของเรานี่คือวิหารหลวงพ่ออูอันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังของการที่เราจะได้ไปแสดงกันนะคะเดี๋ยว
อันนี้แจ่มกว่า ไปนะไปเยอะสำลีดีกว่าแกไม่เก็บขันก่อน เก็บขันที่ก่อนเนี่ย มาช่วยเก็บ โอ้ยเหมือนหัวแล้ว
วันนี้มาอยู่จุดนี้ได้ยังไงเนี่ยวันนี้ อายุ 63 นะคะเป็นผู้สูงอายุเต็มตัวเลยวันนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้พี่สาวนะคะพี่สาวก็ อายุเท่าไหร่คะ
3 ปี 70
อีก3 ปี 70นะคะยังปิ้งอยู่เลย นะคะทุกท่านทุกคนตรงนี้นะคะต้องถ่ายให้สวยนะ ต้องให้สวยออกมาให้สวย
ขอนั่งนะ
ไม่ไหวแล้ว ไปข้างหลังด้วยข้างหน้าด้วยข้างหน้าข้างหน้าด้วย
เอาเราไม่ดูรอบที่
เราส่วนตัวป่ะ
แม่ก็อยากจะดูเราจะได้โฆษณา
มาเลยค่ะ
ไม่ใช่มา
ค่ะในช่วงนี้นะคะขออนุญาตเข้าสู่พิธีการส่งน้ำพระนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอเพลนะคะส่งน้ำพระนะคะแล้วก็ร่วมกันนะคะรดน้ำขอพรผู้สูงอายุหลังจากนั้นพวกเราก็จะได้ขออนุญาตรดน้ำขอพรท่านนายอำเภอโพทะเลและคุณนายด้วยนะคะค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะคะส่งน้ำพระนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นพิธีการส่งน้ำพระนะคะและต่อด้วยพิธีรดน้ ขอพรผู้สูงอายุค่ะ
จ้า หนูไว้ดู
คนสวยมาถ่ายเลยไง
จ้าไว้ดูไงดูคนที่สวยอายุมากสวย จ้า เออ ดูหน้าได้เหมือนเท่าเดิมไหมไง
จ้า
ปรีหันหน้าหน่อยดิ อันแน่แน่เอาเปิดแมสหน่อย เปิดแมสหน่อยโอเคสวยโอเค
ถ่ายวิดีโอเหรอ
จ้า จ้า แล้วเนี่ยอย่าพึ่งเลยเอาไว้หนูเห็นก่อน เห็นเงินก่อนว่าเงินลงมาเข้ามาสมุดหนูแล้วหนูถึงจะบอกโอเค ถ้าสมุดยังไม่ถึงหนูยังไม่รู้หนูไม่อยู่ไม่กล้า อันแน่
คงทนตลอดไปเนี่ยนะ
จ้าคนสวยนะ สุขภาพแข็งแรงก็ทุกๆคนนะคะ มีแรงมาทำบุญเรื่อยๆตลอดตลอดไป
ที่พวกเราได้
จ้าเหมือนกันนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยนะคะ
อยู่ป่ะ
อยู่ค่ะ จ้าเดี๋ยวไปบ้านตาลต่อค่ะ
เป็นวันทำไมมา
วันค่ะ
เอาละค่ะเจ๊จ๋าขอบคุณนะคะ
โอ้บอกดีใจนะคะ
ก็เป็นการขอความเป็น
โตก็ไปนั่ง นายกอาจจะ